ครับวันนี้จะมาแนะนำการขัดสีรถด้วยยาสีฟันกันนะครับ พอดีผมไปจอดรถอยู่บริเวณทางขึ้นห้างเนาะปรากฏว่ามียายคนหนึ่งนะแกเข็นรถมา เสร็จแล้วแกเอามาจอดไว้นะครับรถมันไหลลงมาแกวิ่งตามไม่ทัน ทีนี้ก็มาโดนรถเป็นรอยใหญ่เลยทีนี้นะครับถ้าจะเอาเรื่องก็ยังไงอยู่ก็น่าสงสารนะครับผมก็เลยว่าไม่เป็นไร ทีนี้นะครับในการแก้ไขปัญหาเราจะทำยังไงนะครับตัวนี้ผมจะใช้ยาสีฟันนะเป็นยาสีฟันคอลเกตนะครับหรือยี่ห้ออื่นก็ลองดูได้นะ เราก็นำแล้วก็บีบมาใส่บริเวณจุดที่มันเป็นรอยแบบนี้นะครับ ปกติรอยมันจะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับที่ผมศึกษามามันจะมีแบบหนึ่งก็คือแบบลึกลงไปเลยที่เป็นโดนสีรถ แต่อันที่2ก็คือเป็นลักษณะเป็นรอยข่วนยาวนะครับอันที่3ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ คือที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นคราบ ที่เราเห็นเนี่ยครับเหมือนกับมันเป็นรอยใช่ไหมแต่ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่สีของรถนะครับ มันเป็นสีของอุปกรณ์ที่มันมาขูดกับรถเรา ดังนั้นถ้าเราใช้ยาสีฟันมาขัดแบบนี้นะครับมันจะช่วยในการขัดเอาสีของจุดๆนั้นออกไปนะครับเช่นตัวเนี้ย ปกติสีของรถเนี่ยมันจะทำสีแล้วก็มันจะเคลือบด้วยแลกเกอร์ข้างนอกนะครับ ทีนี้เวลาอุปกรณ์มาข่วนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามันข่วนแลกเกอร์ข้างนอกแล้วก็สีของไอ้ตัวที่มันมาข่วนรถเราเนี่ยมันจะติดกับที่รถเราด้วย เรามองเห็นก็คล้ายๆกับว่าสีรถเรามันถลอกใช่ไหมนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยถ้ามันไม่ลึกจนเกินไปเนี่ยนะครับเราสามารถขัดได้แบบนี้เลย ท่านไหนที่เจอปัญหานะครับก็ลองทดสอบดูนะลองเอายาสีฟันแบบนี้มาขัดดู นะครับบางทีเราไปดูในพวก เว็บต่างๆเขาขายน้ำยาขัดที่จริงก็คุณสมบัติอันเดียวกันนี่แหละครับ มันแค่มาช่วยในการขัดเอาคราบหรือรอยที่มันติดออกนะครับเพราะว่าเวลาเราขัดไปเนี่ยตัวแลกเกอร์มันจะประสานคืนมานะครับแต่ถ้ามันบุ๋มลงไปเนี่ยอันนี้ก็เอาคืนไม่ได้นะครับถ้ามันบุ๋มลงไปเนี่ย นะครับแต่ถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนกับคราบเป็นรอยข่วนธรรมดาเนี่ยไม่ลึกจนเกินไปเนี่ยอันนี้เราสามารถขัดได้เลย นะครับพวกรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับท่านไหนที่เจอ ลองขัดดูนะครับ พวกรอยขนแมวรอยข่วนเล็กๆยาวพวกนี้ก็ได้นะครับสำหรับยาสีฟัน ตัวนี้ผมใช้ทาลงแล้วก็เอาใช้นิ้วกดเลยนะครับ เพราะว่านิ้วเราเนี่ยก็ช่วยกดได้แรงเหมือนกันนะครับปกติผมเห็นเขาใช้ผ้านะแต่พอดีผมเอานิ้วไปทาแล้วปรากฏว่ามันหายไปเลยนะครับก็เลยขูดดันต่อเลย นะครับใช้นิ้วบด เพื่อขูดอีกต่ออีกรอบนึงเลยนะครับไม่ได้ใช้ผ้าแต่ถ้ามันลึกจริงๆก็เราอาจจะใช้ผ้าในการมาช่วยในการขัดก็ได้นะครับ โอเคบริเวณจุดขอบเนี่ยมันลึกจนเกินไปใช้นิ้วขัดไม่ออกก็อาจจะใช้ผ้าลูบช่วยนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานะครับรถเป็นรอยแบบนี้ก็ลองใช้ยาสีฟันดูนะครับ คุณสมบัติ เหมือนกับยาน้ำยาขัดสีรถเลย นะครับ ปกติเราใช้แปรงฟันใช่ไหมวันนี้มาขัดรถลองดู พวกตาไฟรถนี่ก็เห็นขัดกันเยอะนะครับ ก็ลองดูท่านไหนที่เจอปัญหานะ ตาไฟมันเหลืองนะครับ ก็ยาสีฟันตัวนี้ช่วยได้เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมหลังจากขัดออกจากที่เป็นรอยใหญ่นะครับ ตอนนี้หายไปแล้ว ก็อาจจะมีรอยบุ๋มที่มันเป็นรอยนะครับ ที่มันบุบลงไปเนี่ย อันนี้ก็จำเป็นนะครับ มันคืนไม่ได้ ยกเว้นว่าเราไปทำสีรถใหม่ เนี่ยโอเค ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะครับ รถเพิ่งออกมาไม่ถึงปีนะตัวนี้ นะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะ แต่ว่า ก็มันก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเนาะนะครับ แต่ถ้ามันมีรอยเยอะเกินไปก็อาจจะไปเข้าศูนย์ให้ประกันเขาเคลมให้ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์ครับ ท่านไหนที่มาดูก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ยาสีฟันมันมีหลายยี่ห้อเนาะนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ที่ผมทำเนี่ยก็ยี่ห้อที่ตามคลิปแหละ เนี่ยครับ เราก็มาช่วยขัด โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ